ถ้าปีนี้น่าจะไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เท่า
รุ่นนี้แล้ว
รายการนี้แล้ว ผมมองว่าเกมมันจะไปขับเคี่ยวตรงที่มีสักหนึ่งคันมาเปิดก่อน
อ่า
เห็นเวลากันก่อน เพื่อบอกว่าเมื่อกี้ซ้อมที่สนามรถวิวเก้าสิบโอ้โหวิแรงมาแล้วอ่ะผมว่าขยับทันทีเลย ผมว่าเนี่ยมันจะเดือดกันตรงนี้แหละครับ
เราเรียกว่าสตาร์ทจากศูนย์ไปถึง
ครับ
หนึ่งพัน เมตร ในมุมมองที่เราวิเคราะห์น่าจะต้องมีเท่าไหร่ ทั้งความเร็วแล้วก็วินาที
ผมว่าได้เห็นเลขสองร้อยสี่สิบกันแน่นอนแหละแต่ไม่รู้ว่าจะบวกไปขนาดไหน
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำ
อยู่กับพี่กรหนึ่งหกแปดแล้วเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของ อี พี ที่เรียกว่าจะร่วมสร้างตำนานกัน
โอ้โหดุเดือด
สำหรับเวฟ
ผมว่าถ้าปีนี้น่าจะไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เท่า
รุ่นนี้และ
รายการนี้แล้วใช่ครับ
เรียกว่าได้รับการตอบรับเรียกตั้งแต่การสมัครแม้และค่าสมัครเรียกว่าน่าจะเป็นรุ่นที่เต็มที่สุดแล้วค่าสมัครแพงที่สุดและเงินรางวัลแพงที่สุด
แล้วก็น่าจะต้องมีเงินหมุนเวียนในวงการรถซิ่งผมการันตีว่า
เราว่ากี่ร้อย
ถึงยี่สิบล้านแน่นอน
เฮ้ยผมว่าเลย <laughs> พี่ว่าเลย
นั่นแหละครับ ไม่ไม่รวมเครื่องมือนะหมายถึงแบบอะไรเนี่ยทะลุยี่สิบล้านเนี่ยสตาร์ทแน่นอน
เออ นี่แค่สตาร์ท
ใช่สตาร์ท
ถ้าเร่งเครื่องแล้วเข้าเกียร์
ก็น่าจะมีร้อยเฮ้ น่าจะมีร้อย
<laughs> ก็เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นะฮะนะไม่ใช่รุ่นนี้ตลอ Open
โอ้โหนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาคุยกับน้องกอเรียกว่าวิเคราะห์เกมอ่านเกมแล้วก็พูดถึงเรื่องของเทคนิค
อ่า
Technical Support ซึ่งเรียกว่าเป็น อาวุธลับ item พิเศษหรืออะไรก็ตามที่อัปเดตในเรื่องของรุ่นนี้โดยเฉพาะ
ครับ
จากวันนี้จนไปถึงธันวาคมเนี่ยเราจะเรียกว่ามี
อ่า โอ้โหเป็นช่วง
การวิเคราะห์การแบบว่า
ผมบอกเลยว่าต้องเดือน
บทบี้ขยี้จี้เข้าไป
เดือนต้องเดือนต่อเดือน
นะเพื่อที่ให้น้องๆเนี่ย
มาต้องเดือนต่อเดือน นะครับ
ที่ดูอยู่ข้างหลังอย่างเดียวจะไปมันแต่วันแข่งมันแบบไคลแม็กมันจะน้อย
อ่า ใช่
เราเรียกว่าจะเกาะกระแสแล้วก็ตามรายงานเลยดีกว่า
ครับ
เฮ้ย น้องชายได้ยินว่าได้โช้คตัว Super Open ที่สุดของอู่หลายๆซับของ โอ เค ดีมาแล้วเหรอ
ใช่ตัวใหม่เลยยังไม่มีใครใช้เลย
ขอดูหน่อยได้ไหมวะ โอ้โห เขาต้มพิเศษมาสำหรับเต้าหู้แปดนิ้วเลยเหรอ
ใช่ครับตัวพิเศษนี่ฮะตัวนี้เลย
มันมีอะไรยังไงบ้างน้องชายเล่าไปหน่อย
ก็มีมีปรับ rebound มีปรับความแข็ง
อ่า อ่า
นี่ครับตัวนี้
ปรับคอม
ใช่แล้วก็มีนี่มีมีที่ขันด้วย
ตั้งสปริงความแข็งสปริงได้ด้วย
ใช่ตั้งสปริงใช่แข็งตั้งสปริงนี่ด้วย
โอ้โห นี่มาในแพ็กเกจ เรียกว่าอันนี้เป็น prototype มีราคาไหมถ้าซื้อจากเพจพี่เต้าหู้แปดริ้วลดเท่าไหร่
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ใช่ปรับสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ทักไปได้ที่
เพจเต้าหู้แปดริ้วแล้วก็เฟซเต้าหู้แปดริ้วหรือก็อีกที่ Lung X เลยแล้วก็
สะดวกที่ไหนไปที่นั่น
ใช่แล้วก็หรือทางโอเคดี นี่ครับ
โอเคดีไทยแลนด์ก็ได้แต่ลดหรือเปล่าไม่รู้นะ
อะไร <laughs>
Let's go.
ทีม support ที่น้องกอไปรับหน้าที่ดูแลมา
ก็เท่าที่เท่าที่ดีลกันไว้แล้วก็ใช่ที่ดีลกันไว้แล้วก็อยากอ่าก็คืออยากจะ
ตอนนี้หน้าที่ดิวเลยนะ
support เนี่ยก็คือก็ไม่เว้นกับทีมแบบที่คุ้นเคยกันครับอย่างอย่างน้ามาโนดเซอร์วิสอย่างเงี้ยก็ก็ยินดีที่ได้รับสายน้าเหมือนเดิมว่าเฮ้ยน้ำได้โปรเจกต์นี้นะมีหนึ่งเบอร์
ครับ อ่ะ ครับ อ่า
ก็ ก็ก็จะไปดูแลเรื่องการเอ่อเรื่อง ดูแลเรื่องการจูนกล่องเพราะว่าน้าจะเปลี่ยนเปลี่ยน
เป็นระบบ
ไม่ได้เปลี่ยนใช้คำว่าเปลี่ยนเพราะว่าการไล่รถมันต้องแบบอยากลองถูกต้องไหมครับพี่อยากลองใช้
อ่า เรียกว่าอยากพัฒนารถขึ้นไป
อ่าอยากพัฒนาอ่ากล่อง
อ่า
Elixir จริงๆว่าวันนี้ที่สัมภาษณ์อยู่เนี่ยผมยังไม่เคยเปิดโปรแกรมแล้วเปิดไม่เป็นเลยแต่ดูคลิปน้าน้าน้าบอกว่าเฮ้ยกอเออ
อ่า ต้องต้องน้องแล้วล่ะ
ต้องดองแล้วเหรอแต่ผมยังไม่ยังไม่เคยจับจริงๆแต่ว่าเบื้องต้นก็ได้สอบถามพี่ชายพี่เจิดเพราะจริงๆแกใช้ประจำอ่าเพราะว่าพี่เจิดก็ได้รับมอบหมายเหมือนกันเพราะว่าอ่าน้าไป
เออ ครับ ครับ อืม ครับ
contact เรื่องซื้อกล่องอ่าพี่เจิดจะเป็นคนดูแลทีนี้พี่เจิดก็จะติดปัญหาเรื่องนี้ก็จะก็เลยเป็นก็เลยแบบต้องมีผมเป็นมือสองไป
อืม อ่า
support อีกทีหนึ่งว่า
เพราะว่าน้าเจิดหรือซุปเปอร์เจิดเนี่ยเขาก็จะดูแลพวกรถรอบอยู่ด้วย
อ่า ครับ ใช่อาจจะอาจจะบางช็อตไม่ว่างอะต้องเป็นผมขึ้นไป
อ่า
support แทนอย่างนี้นะครับ
ครับ เพราะว่าบางทีการแข่งมันอาจจะมีช่วงตรงกันการซ้อมอะไรเนี่ยนะ
อ่า ใช่ครับ
ก็ต้องต้องขอพูดถึงเรื่องกล่องเอเลเซอร์ก่อนมีที่มาที่ไปยังไงผลิตจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่เห็นนะครับที่เห็นสังเกตเลยจริงๆวงการรถรอบเนี่ยโอ้โหผมแทบว่าคันไหนไม่ใส่น่าจะต้องเป็นแบบทีมแข่งของกล่องนั้นดีกว่า
อ่า
<laughs> อย่างนี้
เช่นอันนี้เรายกตัวอย่างให้ฟังว่าเมื่อสักห้าปีก่อน
อ่า ครับ
อันหรือถึงเจ็ดปีหรือสิบปีแล้วเนี่ยอย่างผมกับน้องชายเนี่ยเรียกว่าเราเราได้ไปตะลุยยุทธจักรของรถรอบอาเซียนกันมา
ครับ อ่า อ่ารถรอบใช่ครับ
ซึ่งก็เราเป็นเป็นทีมนึงแหละ ที่ไม่ได้ใช้
หนึ่ง ถูกต้องเพราะว่าเราไปดูแลเรื่องกล่องไฟของแบรนด์นั้นอ่านะครับ
อืม ใช่ ให้กับทีมไวไวปังที่มาเลเซีย
ทีมไปแบบใช่ครับ
แล้วก็มีอินโดนีเซียก็จะเป็นฮาวดิสพาสต้า
ครับ
หลาย ๆ ทีมเลยแหละ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ต้องเรียกว่าขับเคี่ยวกับกล่องรุ่นนี้
โอ้โห เพราะนั้นเรารู้
ซึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นคู่แข่ง
เรารู้พิษสงของมันอยู่แล้วอือหือ
เป็นคู่แข่งที่เรียกว่าโอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้โหหินเลยพระเจ้าจอร์จเลยนะครับ
เรียกว่ากันกันเรียกว่าแบบ
เน็ตเน็ตเลยดีกว่า
ใช่
เน็ตเน็ตเลยนะครับ
ซึ่งวันนี้ โลกเปิดตลาดเปิด
ใช่ครับมาถึงวงการ drag แล้วที่จะต้องใช้เขา
อะไรอย่างนี้ดีกว่าเพื่อให้น้องๆแบบได้รับรู้รับทราบว่าเอ้ยกล่องเนี้ยมันมีจุดดีจุดเด่นอะไรยังไง ที่จะต้องไปเรียกใช้มัน
คือจริงๆ จริงๆฟังก์ชันพวกนี้มันก็มีในหลายแบรนด์นะครับแต่ว่าทำไมต้อง Elixir เนี่ยมุมมองผมคือราคาเขาเมื่อเทียบกับฟังก์ชันในอีกแบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะจับต้องได้จับต้องได้ตีเลขกลมๆเลยนะ
อืม อ่ะ
ห้าหมื่นนะอุปกรณ์ครบเอาบอกราคาก่อนนะเอออุปกรณ์ครบ
ห้าหมื่นอุปกรณ์ครบ
ถ้าไม่ครบอ่ะมันก็จะ down
ครบมามีอะไรบ้างดีกว่าเผื่อน้องๆแบบจะขาดความ
อ่ะครบโอ้ก็ต้องมี speed sensor โอทู
อ่ะ
sensor อ่าอ่าโออะไรอะพี่
auto tune
auto tune นะครับรู้สึกจะมี knock sensor ด้วยมั้งครับ
มัน อ่า แล้วก็มัลติมิเตอร์
ครับ มัลติมิเตอร์โอ้ครบเลย
เพราะต้องมี dashboard ไว้ดู
ใช่ dashboard อ่า data logger
อ่า
อ่าแยกนะหาก
โอ้
โอ้เยอะอุปกรณ์ครบเนี่ยมันจะเลขกลมๆประมาณห้าหมื่น
ก็เหลือห้าหมื่นก็ไม่แพงนะ เพราะว่าอันนี้อันนี้ผมขอพูดนะ
ถูกต้องครับ
ไม่ได้เรื่องของพาดพิง
ใช่พอตั้งที่เป็น full tech
อ่า
เท่าไหร่พี่
ยืมฟิวเทคตอนนี้ฟิวเทคก็ประมาณแสนห้า
เห็นไหมบอกแล้ว
อ่า อย่างเต้บ้านสวนก็เลือกใช้
ใช่
Max อี ซี ยูตอนนี้สตาร์ทสตาร์ทเฉยๆห้าหมื่นบาท
ใช่ครับ ครับ ยังไม่ได้เข้าเครื่อง
ยังไม่ได้ <laughs> เข้าเกียร์
บิดคันเร่งเข้าเกียร์ บอกแล้วว่าเป็นเป็นเป็นราคาที่แบ้บจับอ่าแบบจับต้องได้
โอ ครับ
ถามว่าไอแบรนด์อื่นๆที่ทำได้ขนาดนี้มันก็มีอะไรเยอะเลย
อืม
เยอะเลยนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมไหนจะเลือกใช้ยังไง
แล้วก็โอ้โหมันค่อนข้างที่จะคนมีความรู้ในกล่องตัวนี้ผมมองว่าเยอะไงรถรอบอ่ะพี่เจอก็ทำได้ทีมแข่งก็สัมผัสกันมาหมดอยู่แล้ว
ครับ ก็จะมีบุ้ง
อ่า
บุ้งจุนแน่นี่ก็อยู่ภาคอีสานเหมือนกันเป็นอีกหนึ่งทีม
ผมก็เลยบอกว่า ใช่ครับที่ ที่ปรึกษาน่าจะเยอะเลยมองอย่างนี้ใช่ครับที่ปรึกษาน่าจะเยอะ
อ่า ก็ไม่น่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้งาน
ครับ
เรียกว่ามีเป็น support ทีนี้ก็ในเรื่องของการดีไซน์นี่ก็ได้ไปถามนโนดไว้แล้ว เพราะว่าเขาก็เลือกใช้แล้วแหละว่าเขาจะทำลูกเท่าไหร่ชักเท่าไหร่
ครับ อ่าครับ ครับ
ก็จะอยู่ที่ประมาณสักลูก แปดสิบห้า ชักอ่าอยู่ที่ สิบห้า มิล
ครับจนถึงมันแข่งผมว่าไซส์นี้ไซส์นี้น่าจะ baby
เรียกว่าเป็นไซส์เริ่มต้น
ไซส์เริ่มต้นแน่นอนผมมองว่าเกมมันจะไปขับเคี่ยวตรงที่มีสักหนึ่งคันมาเปิดก่อน
อ่า
เห็นเวลากันก่อนเพราะแน่นอนต้องมีการซ้อมอยู่แล้ว
เห็นเวลาเห็น จี พี เอส
ถึงจะปิดขนาดไหนมันก็ส่วนมากก็จะมีข้อมูลเล็ดลอดออกมาแล้ว
ครับ
อาจจะเป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างเอาแค่เสียงเล่าอ้างก็ได้ไม่เห็นกับตาอยู่ไม่ถูกแล้ว
อ้าว อ่า
เพราะทุกวันนี้ทุกคนต่างมีเครื่องไม้เครื่องมือผลิตกันเต็มที่เลยบางทีติดเครื่องแปดห้าอยู่ยังไม่ได้ไปซ้อมเลยเอาเพื่อกบอกว่าเมื่อกี้ซ้อมที่สนามรถยูเก้าสิบโอ้โหมีแรงมาแล้วอ่ะผมว่าขยับทันทีเลย
เออ
ผมว่านี่มันจะเดือดกันตรงนี้แหละผมว่ามันจะเดือดกันตรงนี้
นี่ ฉะนั้นเรามีเวลาห้าเดือนในการเตรียมตัว
โอ้โห
ทีนี้เนี่ยพี่จะถามแบบว่าเราวิเคราะห์กันให้ดูแบบสำหรับน้องๆมือใหม่
ครับ
ว่า ในสเปค open ขนาดนี้ ก็คิดว่าเป้า จี พี เอส ที่มันน่าจะไปถึงเลยเนี่ย ในในช่วงของ ถึงเดือนธันวาเลย คิดว่าในระยะทาง หนึ่งพัน เมตรเราเรียกว่าสตาร์ทจากศูนย์ไปถึงหนึ่งพัน
ครับ ครับ
เมตร ในมุมมองที่เราวิเคราะห์น่าจะต้องมีเท่าไหร่
ผมว่า
ทั้งความเร็วแล้วก็วินาที
ถ้าเป็นที่สนามบุรีรัมย์เลยผมมองว่ายังไงก็ต้อง ผมว่าได้เห็นเลขสองร้อยสี่สิบกันแน่นอนแหละแต่ไม่รู้ว่าจะบวกไปขนาดไหน
อืม
เพราะว่าด้วยพื้นฐานขยับอีกแค่ไม่ถึง สิบ จี เนี่ยจากสถิติหลังถนนทุกวันนี้
ครับ อืม
ขยับอีกแค่ สิบ จี ซึ่งลูกสูบขึ้นมาอีก ซีซีรถอัพขึ้นมาเยอะ
โอ้เป็นสิบกว่ามิล
ใช่ครับแล้วก็เป็นรถที่เน้นด้วย
ครับ
ไม่ใช่รถทิปด้วยรถรถจำกัดระยะ
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นระยะหวังผลเนี่ยผมมองว่ามันบีบมันเค้นได้อีกเยอะเนี่ยผมมองว่าสองร้อยสี่สิบน่าจะเป็นเป้าเป้าผ่านเป้าผ่านดีกว่า
แสดงว่าเห็นแน่นอนปีนี้ต้องมีต้องมีแน่แต่ไอ้วิ่งจบการแข่งขันแล้วได้แชมป์หรือเปล่า
ใช่ครับมีเห็นแน่นอน เวฟสองร้อยสี่สิบ
มันไม่ได้
ใช่
มันเป็นเรื่องของการ battle อีก
แล้วเพราะว่าหนึ่งคันเนี่ยต้องวิ่งอย่างน้อยต้องประมาณสี่เที่ยวแน่นอนถึงจะได้แชมป์
ครับ
สี่เที่ยวแบบเป๊ะๆสี่เที่ยวเลยนะแต่มันก็ต้องห้าเพราะว่ารอบชิงมันต้องสองในสาม
อืม โอ้โห
ใช่ไหมล่ะพี่
เรียกว่าดุเดือด
โอ้โหต้องมีการตัดตัวตัดตัวเหลือแปดอ่าวิ่งรอบสิบหก
ครับ อ่า
วิ่งรอบแปด
ครับ
วิ่งรอบสี่
อืม
คัดเหลืออ่าคู่ชิงกับคู่ชิงสาม
อ่า
แล้วก็สองในสามอีกต้องเป็นห้าห้ารันหกรัน
โอ้โห อย่างน้อย
โอ้โห
ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความแรงและจี
ใช่
พี เอสสูงสุดอย่างเดียว
มันต้องเหนียวด้วยใช่มันต้องเหนียวด้วย
นะฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่าฝากถึง เอฟ ซี น้องๆ แล้วก็ทีมแข่งเพื่อนๆ หรือทีมแข่งอื่นๆที่แบบว่าอยากจะลองใช้กล่องเอเรเซอร์
อ่าหรือว่าใครเคยใช้ก็แชร์ข้อมูลหน่อยอันนี้จริงๆผมผมไม่เคยใช้จริงๆแต่ว่าเคยเห็นเคยอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างจะต้องมีอ่าลายเส้นมีอะไรมีการอนุญาตลายเส้นของเขา
อืม ครับ อืม
นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวไปศึกษาครับตอนตอนน้าได้กล่องมาเขาบอกพอดีลกับน้าไปแล้วก็คือน้าได้กล่องผมก็ขึ้นไปเลยเดี๋ยวขึ้นไปหาน้า
ครับ อืม
นะครับเดี๋ยวอาจจะชวนเปียกไปทำคลิปต่อด้วย
ได้เลยก็อย่างที่บอกว่าเราก็จะร่วมถ่ายทอดบรรยากาศ
อ่าครับ ครับ แต่ว่าแน่นอนแน่นอนต้องบอกว่าผมเลือกไว้ผมเลือกเอียงมาฝั่งสจนัมวันเพราะว่า
เฮ้ยทำไมเอียงวะ
มันอีสานบ้านเฮา
เดี๋ยว
<laughs> เพราะว่าเป็นตัวแทนภาคอีสาน
แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆเนี่ยจะเข้าใจผิด
อ่า
ครับเพราะว่าเอียงนี่คือเราเรา support กันอยู่แล้ว
อยู่ใกล้ <laughs> อยู่ใกล้เซอร์ support อยู่แล้วคืออยู่ใกล้จะไปบ่อย
นะเดี๋ยวจะบอกเฮ้ยไม่ช่วยน้องๆเต็มที่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เต็มที่เต็มที่อยู่แล้วเต็มที่อยู่แล้วครับเพราะว่าเรื่องเรื่องอ่าเรื่องเขาเรียกว่าจรรยาบรรณเรื่องวิชาชีพเราเต็มที่อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ
ใช่ นะ
อ่าถามถามว่าเราเราอยู่ใกล้สจเราก็จะพยายามไปก็จะไปช่วยกันง่ายง่ายกว่า
ครับ
ง่ายกว่าแน่นอนอยู่แล้วอย่างนี้นะครับเผื่อขาดเหลืออะไรแต่น้องลองขอเบื้องต้นเนี่ยเบื้องต้นก็จะดูตอนนี้ก็ดูแลเรื่องสายไฟให้น้องอยู่
อืม ครับ
อ่าเรื่องสายไฟนะครับระบบสายไฟให้อยู่
สำหรับน้องๆนะ
ครับ
ที่เป็น เอฟ ซี แฟนเป็นหกร้อยตอง เอฟ ซี พี่กอหรือลุงอะไรก็ตามนะ ร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็
อ่า
มาดูนี่ว่าน้องๆรักใครเชียร์ใครพิมพ์ชื่อมา
ใครแบบอ่าแนวโน้มว่าเฮ้ยใครจะใครจะเข้าสี่ทีมดีกว่าอ่ะ
อ่า
สี่ทีมมีเดือดแน่
เลือกมาสักสี่ทีม
สี่ทีมมีใครคิดว่าจะเข้าไปถึงสี่ทีมบ้าง
เอางี้ดีกว่า
อ่า
น้องๆพิมพ์มาคอมเมนต์มาแต่เดี๋ยวถามพี่กอด้วยเหมือนกันว่าเราคิดว่า
เออ เออ
อันนี้แค่เลือกมาสี่ทีมในสิบหกนะ
อ่า ได้สิบหกนะครับ
ไม่ได้แบบว่าจะเป็นแชมป์หรือเปล่าแต่ว่าเอาสี่ทีมเนี่ยชอบทีมไหนมากที่สุดเอาขอแค่สี่ลำดับก่อน
ครับ ก็แน่นอนต้องเชียร์สจนัมเบอร์วัน
อ่ะ
อ่า
หนึ่งทีมแล้ว
คือแบบเราไม่ได้แค่แบบเอ้ยเป็นรู้จักกันนู่นไม่เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมอ่าความรู้พร้อม
อืม
ทุนทรัพย์น้องพร้อม
อืม
ความรู้พร้อมโอ้มันมันมันพร้อมมันพร้อมนะครับ
การแข่งรถมันต้องมีพวกนี้
แต่ความที่มันต้องมีพวกนี้แล้วก็น้องไม่ได้ทำงานเหมือนผมเหมือนหลายๆอู่ หมายถึงความว่าไม่ได้ทำงานหน้าร้านไม่ได้ทำอ่าเพราะฉะนั้นจะมีเวลาทุ่มเทมากกว่าผมเลยมองว่า
อ่า มีมีโอกาสมีโอกาสติดสี่ทีม
ติดแน่อ่ามีโอกาสมีโอกาสสูง โอกาสสูงนะครับ
อ่า
แล้วก็แน่นอนต้องต้องให้เครดิตรถที่เร็วที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เวฟก็ต้องสุพรรณบุรี
อ่า
อ่าต้องก็ต้องอ่าให้ให้เป็นแชมป์
วัยรุ่นไฟเหลือง แปดวิ
อ่าแปดวีเข้ามาก่อนแล้วก็แน่นอนครับลูกพี่ใหญ่
อืม ครับ
เอสเอ็ม
อืม
เค ของเรา
เอส เอ็ม เค
อ่าครับเท็กซี่มอมองเซฟแล้วก็อีกหนึ่งทีมก็อย่างที่บอกน้ามาโนด
ซังเซมองเทพ เพราะว่าตอนนี้
อ่าเพราะว่าแชมป์เหมือนกันนะครับ
แชมป์เนี่ยสองบวกสี่เนี่ยสามสนามแล้วปีนี้เก็บไปสามแล้ว
ถูกต้องนะครับ ไม่ได้ไม่ได้แบบคิดไปเองทั้งนั้นผมมีข้อมูลไม่วิเคราะห์แล้วว่าน้ำมันโนดเป็นแชมป์อยู่แชมป์ในน้ำมัน
อ่า
อี แปดห้า เนี่ยน้องบางคนน้องสงสัยอยู่
อ่า อืม
เฮ้ยไหนไหนเฮงก็เดี๋ยวเฮงก็โพสต์ว่าแชมป์เดี๋ยวนาโน่ก็โพสต์ว่าแชมป์ก็ใช่แชมป์ทั้งคู่คนละรุ่น
อ่า มันคนละรุ่นคนละคลาสกัน
Open เหมือนกันแต่อันนี้คือ
และคนละน้ำมันเชื้อเพลิงอีก
คนละน้ำมันนะครับคนละน้ำมันแต่อย่าลืมรายการนี้รู้สึกก็เป็น
อ่า
อี แปดห้า นะเป็นฝั่งเป็นฝั่งน้ำมาโนดนะ
เป็น อีแปดห้าน้ำมันปั๊ม อ่าน้ำมีแต้มต่อเว้ย
อ่าเป็นฝั่งน้ำมาโนดนะอ่ามีแต้มต่อนะครับมีรถที่วิ่งอยู่แล้วนะมีรถที่วิ่งอยู่แล้วนะครับ
อ่ามีผลงานว่างั้นเถอะ แล้วอย่างน้ำมโนนี่ก็ตอนนี้ก็ได้สปอนเซอร์อย่างทางอ่าแมกกาลาด
ครับ ครับ
จากประเทศฟิลิปปินส์มาช่วยสนับสนุน
ครับ
เรียกว่ามา run วงการกัน
เราเหมือนเราคิดจะมาเชียร์ฟุตบอล
อ่า
อ่าเอ้ยชอบแมนยูลิเวอร์พูล
คือให้เลือกมาก่อนแค่สี่ทีมจะเลือกทีมไหนซึ่งพี่กรณ์เลือกมาแล้ว
ครับ โอ้ทุกคนรู้จักรู้จักกันหมดรู้จักกันหมดคุยกันหมดใช่ครับ
นะครับก็สำหรับน้องๆที่ดูอยู่นะครับเชียร์ทีมไหนอยู่ในใจสี่ทีม
ทีมไหนบ้างสี่ทีมเอาสี่เลย
ขอมาแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เราแจกเสื้อไปสักหนึ่งตัวแล้วกัน
อ่านะครับ
ดูว่าขอแบบสุ่ม random นะใครพิมพ์มาเดี๋ยวเราแจกเสื้อให้หนึ่งตัวจะได้เป็นกิจกรรมก่อนจะถึงวันแข่งขันแล้วเชื่อว่าจะต้องแจกอีกหลาย
โอ้โห
ร้อยเป็นร้อยตัวแหละ
ยาวงานนี้หนังเรื่องใหญ่หนังเรื่องยาวแต่ว่าก็แอบแบบหวาดกลัวนิดๆเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่เร็วที่สุดในโลก
นะ ครับ อืม
เวฟที่เร็วที่สุดในโลกสูบเดียวที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นอาจจะมีอุบัติเหตุก็ขอให้อำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็อำนวยอวยพรช่วยๆทุกทีม
สูบเดียว ครับ
ให้ราบรื่น แรงไม่แรงว่ากันอีกทีแต่ขอให้ราบรื่นปลอดภัยกันทุกทีม
ครับ
นะครับ
ก็วันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทุกทีมด้วยแล้วกันนะที่คุณชอบคุณรักนะแล้วก็ เจอกันใน อีก ตอนนี้เราได้มากี่ทีมแล้วนะ ก็จะไล่ถ่ายให้ครบทุกทีมนะนะเพราะว่าน้องๆก็ขอมาเลยว่าเดี๋ยวเต้บ้างเดี๋ยวอะไรอย่างนี้ตอนนี้เราได้เต้
ครับ
เค ดี อาร์ มาแล้วเดี๋ยวรอเต้บ้านสวน
ครับ อ่า
นะน่าจะเจอกันวันที่อ่าเนี่ยกลางเอาอาทิตย์ที่สองของคลองห้าเนี่ยก็น่าจะเจอน้องก็เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ให้เสียยู
ครับผม
น้ำหมิงอะไรเงี้ยก็ไล่เก็บทุกทีมแหละ
คิดซะว่าทำ space frame หนึ่งคัน
ก็
<laughs> ว่าต้องมีเครื่องสำรองอยู่แล้วมีรถสำรองมีเครื่องสำรองก็หมดตีไปถ้าเลขกลมๆสักลำละล้าน
ใช่ ลำละล้าน
เลยครับ
อืม
ลำละล้าน
ก็ไปดูกันว่าทีมไหนจะใช้เงินในการทำอะไรยังไงบ้างและได้ความเร็วมาแค่ไหนนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนแค่นี้ครับไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม We are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We are killing this shit King Brad We are killing this shit King Brad We are killing this shit.